เหอะ เหอะ คุณจะจัดการยังไงได้ คุณผู้จัดการ ฉากที่เนเน่ต้องกระโดดลงมา เธอใส่ผ้าคลุมหน้าสีดำใช่ไหมคะ และผ้าคลุมถึงจะหลุดออกตอนที่ตกลงมาแล้ว อ๋อ ใช้อย่างอื่นแทนที่ไม่ใช่คนแน่เลย เพราะงั้นฉากนี้ อ๋อ ฉันจะแสดงเป็นสแตนด์อินให้เธอเองค่ะ ว่าไงนะครับคุณพาย นั่นสิเธอแน่ใจนะ แน่ใจค่ะ ฉันคิดว่าฉันทำได้ แต่คราวนี้ ฉันขอมีเบาะรองด้านล่างไว้ได้ไหมคะ เผื่อว่าถ้าคุณยูโรรับพลาดอีก คอฉันจะได้ไม่หักตามคุณเนเน่ไปอีกคน ของแบบนั้นผมจะไปหาจากที่ไหนได้ อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธสิคะ คุณก็ให้ฝ่ายพร็อพของคุณไปหามา เสียเวลาสักชั่วโมงยังดีกว่าเสียเวลาทั้งวัน หรือเสียเวลาเป็นอาทิตย์ เพื่อรอนางเอกของเรื่องกลับมานะคะ เออ ๆ เอาก็เอา ดีกว่าไม่ถ่าย ลองไปก่อนก็ไม่เสียหาย เฮ้ย มานี่ซิ ขอสั่งงานหน่อย ระหว่างที่ผู้กำกับสั่งงานคนนั้นคนนี้ ยูโรก็ดึงแขนฉัน เพื่อให้แยกเข้าไปคุยกับเขาเป็นส่วนตัว ผมขอโทษนะที่ทำให้คุณเดือดร้อนไปด้วย แต่คุณแน่ใจนะว่าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ คุณก็เห็นแล้วนะว่าถ้าผมรับพลาดจะเป็นยังไง ฉันไว้ใจคุณค่ะ คุณต้องทำได้ เฮ้อ กดดันเลย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันจะทำให้เต็มที่ สบายมาก ขอบคุณมากเลยนะครับ การที่มีคุณคอยช่วยเหลือทำให้ผมอุ่นใจได้มากขึ้นจริงๆ ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครดูแลและต่อสู้เพื่อผมได้มากขนาดนี้ คุณเป็นผู้จัดการที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา ฉันบอกแล้วไงคะว่าจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เชื่อมือฉันเถอะค่ะ ครับ งั้นคุณก็สู้ๆนะ ผมจะรับคุณไว้ให้ได้ เชื่อใจผมนะ ยูโรส่งยิ้มอบอุ่นมาให้ฉัน ฉันก็เลยยิ้มหวานตอบกลับไป ไม่นานนักผู้กำกับก็ให้พวกเราไปเตรียมพร้อม เพื่อเตรียมตัวทำฉากเมื่อกี้ใหม่ ฉันเอาผ้าสีดำมาปิดปากแล้วก็เดินขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ จากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็ค่อยๆ บินสูงขึ้นเรื่อยๆ จนอยู่ในระดับความสูงประมาณ 20 เมตร มองจากตรงนี้ก็ยังน่าหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามันไม่มีเบาะขนาดใหญ่นั่นรองรับ มีหวังยูโรอาจจะทำพลาดแล้วฉันอาจจะคอหักตายจริงๆแน่ๆ เอาล่ะทุกคนพร้อมไหม พระเอกว่าไง พร้อมครับ นางเอกล่ะ พร้อมค่ะ โอเค 5 4 3 2 1 action พอสิ้นเสียงของผู้กำกับ ฉันมองลงไปยังด้านล่าง หาจุดที่ยูโรยืนอยู่ แล้วก็กระโดดลงไปทันที ได้รูปที่10มา อ๋อ ได้รูปนี้